มีเรื่องอะไรบ้างที่เล่าไปแล้วเดือดร้อน
หัวเราะทั้งน้ำตา ซิทดาวน์ วิท สแตนด์อัพ อีกหนึ่งรายการวาไรตี้โชว์ที่กำลังจะดูชิวๆตอนกินหมูกระทะ ดูทรงจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาของ Netflix แล้วก็ไม่น่าคิดว่าจะมีอะไรต่างกับเดี่ยวไมโครโฟน ฟังไปด้วยกินไปด้วยได้ แล้วก็ได้รับความบันเทิงไปด้วย เพราะรวมตัวตึงของรายการทอล์กโชว์อย่างป๋าเต็ดและเฮียโน้สอุดมแต้มพานิชหนึ่งในทอล์กโชว์ที่ดีที่สุดของไทย ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรเกินคาดหรอกครับผม แต่ทำไมดูไปดูมาเหมือนโดนดูดไปอยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สายตาได้แต่จ้องมอง และช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่ช่วง part สำคัญ part ดราม่าก็ได้เริ่มขึ้นในช่วงเวลานั้นเรื่องราวกำลังดำเนินไปพร้อมกับเพลงในร้านหมูกระทะที่ได้บรรเลงขึ้น นั่นก็คือเพลงร้องไปกับฟ้า มันกลับเข้ากันอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ